สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส twelve Tenses ของจูจี้จุกจิกนะคะ ในคอร์สนี้คุณครูแบ่งเป็น สี่ อี พี หลักค่ะ อี พี แรกจะเป็น the present tenses อี พี ที่ สอง จะเป็น the past tenses อี พี ที่ สาม จะเป็น the future tenses แล้วก็ อี พี สุดท้ายจะเป็น bonus materials นะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนภาพรวมของ twelve tenses กันก่อน อืม แล้วก็คุณครูก็จะมีสูตรจำให้ด้วยนะคะ ในกรณีที่แบบอุ๊ย เรียนมาหลายปีแล้วนะคะ เรียนมาแบบอืมตั้งแต่แบบมต้น แต่ยังจำไม่ได้เลย จับจุดไม่ได้ทำยังไงดีอ่ะถ้าเรียนคอร์สนี้เนี่ยคุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถปลดล็อก แล้วก็จำ สิบสอง tenses ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามีสูตรจำอยู่ เราจะได้เข้าใจโครงสร้างมากขึ้นด้วยนะ อ่ะโอเค สิบสอง tenses นะคะ ก็จะแบ่งเป็น สาม อันเนาะอืมก็จะมีเป็น present past แล้วก็ future นะคะ present เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น present simple present continuous present perfect present perfect continuous นะคะ ส่วน past ก็จะเป็น past simple past continuous past perfect past perfect continuous future ก็จะเป็น future simple future continuous future perfect future perfect continuous ค่ะ ทีนี้มาละสูตรทำขนมนะคะ โครงสร้างบวกสูตรจำ จำยังไงให้เข้าใจ จำยังไงให้จำได้แล้วนะคะ อย่างนี้นี่เองง่ายๆ อ่ะ มาดูกันค่ะ present tenses นะ ถ้าเป็น simple simple คืออะไร simple คือง่ายๆ สบายๆ เรียบๆ ไม่มีอะไรแบบซับซ้อนนะคะ simple อ่ะ subject บวก verb ช่องหนึ่ง แล้วก็ verb เนี่ยจะเติม s ไม่ก็ es ในกรณีที่